อุ๊ยต่ายสายธารโพสต์ล่าสุดหลังอัจฉริยะเปิดหลักฐานแตงโมแบบนี้ล่าสุดวันที่ เก้า พฤษภาคมต่ายสายธารก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวด้วยการโพสต์คลิปและข้อความแบบรัวๆหลังติดตามดูการแถลงข่าวของนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่ออกมาเปิดหลักฐานทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมถึงขบวนการสร้างหลักฐานเท็จซึ่งต่ายสายธารก็ได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นส่วนตัวหลังจากที่นายอัจฉริยะแถลงเปิดหลักฐานทวงคืนความยุติธรรมให้แตงโมว่าต้องอำมหิตกันเบอร์ไหนและต่อมาต่ายสายธารก็ได้โพสต์ข้อความต่อว่าด่วนอัยการนนท์เรียกสองทีมแพทย์ผ่าชันสูตรร่างแตงโมเข้าพบคาดซักถามเพิ่มเติมเรื่องบาดแผลตามด้วยโพสต์ล่าสุดก็ได้โพสต์ว่ากฎแห่งกรรมบางทีอาจจะดูช้าแต่ชัวร์ซึ่งหลังจากที่ต่ายสายธารได้โพสต์ข้อความดังกล่าวก็มีแฟนคลับรวมถึงชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายส่วนมากก็บอกว่าจริงรอดูพวกรับกรรมขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ